สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะออกทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาตีสี่ห้านาทีนะครับประมาณนี้นะครับของทุกวันจันทร์วันศุกร์นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่าน เฮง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 นะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นวันสีฟ้านะครับ เฮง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 นะขอให้ทุกท่านเฮงเฮงโชคดีโชคดีนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็ มาชมกันต่อเลยนะครับประมาณนี้นะครับ เมื่อวานนี้เข้าไหมอืมเข้าหนึ่งเก้านะครับเข้าหนึ่งเก้านะตัวรองนะ อืมตัวรองนะครับ ตัวรองนี่มันชอบมาจริงๆอ่ะ บอกไม่ให้มามันยังจะมาอีกประมาณนี้นะครับอืมตัวรองทำไมชอบมาจังเลย อ่าตัวรอง อ๋อครับประมาณนี้นะครับอ่าวันนี้ตัวรองคงไม่มานะ ครับ จืบอ่ามาชมกันเลยครับอ่านี่นะครับอ่าครับ เด่นนะครับเด่นบนล่างนะอันนี้นะเด่นบนล่างนะครับเด่นบนล่างนะครับ อ่าหกนะครับ เจ็ดนะครับ แปดนะหกเจ็ดแปดนะครับ อันนี้ ลูดวิ่งนะครับ หก เจ็ด แปดนะครับอืม ขอเน้นที่ เจ็ดกับแปดนะอ่าเจ็ดกับแปดนะครับ ลูดนะครับวิ่งนะครับ ส่วนชู่เจาะทางนี้เจ็ดกับแปดก็จะเป็น เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดห้านะครับ อ่า สองแปดนะครับ สามแปดนะครับ สี่แปดนะครับ ห้าแปดนะครับอ่าอันนี้สายลูกสายสายเจาะนะครับอันนี้เจาะนะ อืมอันนี้ลูดนะครับอันนี้ลูดนะครับเจาะกับลูดนะครับ ส่วนสายวินนะครับ วิน วินวินวิน เจ็ด สองสามสี่ห้าแปดนะครับวินนะอ่าครับ วินก็คือจับคู่กันไปกับทุกๆชุดนั่นแหละประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็มา ดูที่คราวนี้ มาดูว่าอะไรน่าจะมา มากที่สุดนะครับ สายรูดนะครับเน้นที่รูดปลอดภัยดีนะครับวิ่ง วิ่ง หลักการรูดนะครับรูดก็คือรูดการใช้สิบเก้าหางนะครับสิบเก้าเลขสิบเก้าหางนะครับรูดออกมาแล้วนะครับสิบเก้าหางควรจะรูดสักสองตัวนะครับบนล่างนะ เจ็ดกับแปดนะครับอืม เจ็ดกับแปดนะครับ ส่วนตัวชอบแปดนะอ่า เน้นที่แปดนะครับลองเกียรนะอืม เน้นที่แปดลองเกียรนะครับอืม คราวนี้เราเน้นที่แปดแล้วก็มาดูที่แปดคราวนี้ สองแปดสามแปด สี่แปดห้าแปดนะครับ สี่แปดห้าแปดนะ ส่วนเจ็ดตัวรองก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาเน้นที่ สองกับสามนะครับหลักหน่วยนะ สองกับสามก็คือตรงนี้แหละอ่าตรงนี้นะครับ เจ็ดสองเจ็ดสาม แปดสองแปดสามนะครับ ส่วนส่วนทางนี้ก็คือตัวรองนะครับทางนี้คือตัวรองนะตัวที่ไม่ได้วงนะครับเออไม่ไม่ได้วงนะครับสองกับสามนะครับ กับหกเจ็ดแปดนะครับจับคู่กันนะอืมจับคู่กัน ครับมีโอกาสที่จะมามากกว่านะครับประมาณนี้นะครับ หก สมมติว่าเด่นหกมานะหกมาก็ สมมติว่าหกมาก็หกสองสองหกหกสามสามหกสมมติว่าเจ็ดมา เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ สมมติว่าแปดมา แปดสองสองแปดแปดสามสามแปดนะครับประมาณนี้ชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับอ่าอันนี้ อืม ส่วนชุดวินนะครับวินบางท่านก็ยังไม่เป็นบางท่านก็เป็นแล้วก็ขอพูด ให้คนที่ยังไม่เป็นฟังกันแล้วกันนะ วินก็คือการใช้เลขทั้งหมดในนี้ เรียงกันออกมานะครับเรียงกันออกมา ครับเดี๋ยวจะเรียงให้ให้ให้ดูง่ายๆนะครับอ่า เจ็ด เอาเอานี้เขียนฟังฟังเสียงเอานะ เออเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดเนี่ย เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนี่ย เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับแล้วคราวนี้เจ็ดไปแล้วก็เป็นสองคราวนี้ สองสามสามสอง สองสี่สี่สอง สองห้าห้าสอง สองแปดแปดสองเนี่ยวิธีวินนะครับวิธีวินนะ สองแล้วก็สามคราวนี้สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสามนะครับ ส่วนสี่ก็สี่ห้าห้าสี่ สี่แปดแปดสี่ แล้วก็ห้าแปดแปดห้านะครับนี่คือวินวิธีวินนะครับมันจะเป็นรูปมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้แหละ อืมมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้ พอเราวินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็หาเด่นมาคราวนี้ หาเด่นมาสมมุติว่าชอบสองใช่ไหม ชอบสอง หรือว่าชอบเจ็ดก็ได้ชอบแปดก็ได้ สมมติว่าเราชอบแปดเนี้ยเราก็เอาเฉพาะแปดเนี่ย เราก็เอาเฉพาะหลักแปดนะครับไปใช้นะ เราก็เอาเฉพาะหลักแปดเจ็ดแปดสองแปด สามแปดสี่แปดห้าแปดเนี่ยเราก็เอาเฉพาะหลักแปดไปใช้สมมติว่าเราชอบนะอืมคราวนี้ ที่เหลือก็คือตัวรองถ้าเกิดจะไม่ทิ้งนะ ตัวรองก็คือใส่น้อยหน่อยพวกพวกพวกที่เน้นๆเนี่ยก็คือใส่มากหน่อยอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ต้องเฉลี่ยตามที่เรามีนะครับตาม หารสามนะครับไม่ใช่มีเท่าไหร่อัดหมดนะ หารสามก็หมายความว่าเผื่อเผื่อรอบหน้า เผื่อรอบนี้มัน ไม่ได้ไปต่อไงอืม เข่าอ่อนเป็นสลบเผื่อยาดมยาหมองว่างั้นเถอะพูดง่ายๆหารสามออกมามีเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าฟาดหมดนะอืมเอาหารสองหารสามนะครับ ให้นึกเผื่อใจไว้ด้วยเผื่อมันสะดุด อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมออประมาณนี้นะครับ อุบัติเหตุทางกระเป๋าตังค์อ่ะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอาหมดทุกตัวแล้วนะครับผม ดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้หรือไม่ก็ดูอีกรอบหนึ่งครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันเช้าเช้าวัน เช้าเช้าวันศุกร์สีฟ้าก็ขอให้สดใสสดใสเงินทองไหลมาเทมาเข้ามาในบัญชีเข้ามาในบ้านเราเข้ามาในตัวเรานะครับสิ่งดีๆเข้ามานะอย่างอารมณ์เสียหงุดหงิดให้พักก่อนนะครับอย่ามาฝืนพายเรือทวนน้ำนะครับอ่ามันเหนื่อยนะครับตามนี้นะครับอาจารย์ก็เคยอยู่เหมือนกันนะหมดตัวค่อย ค่อยหยุด หายโมโหเลยพอพอหมดตัวแล้วหายโมโหหายหงุดหงิดไอตอนที่มีอยู่นี่มันไม่หายนะไม่ ต้องกอดทุนเราไว้ให้แน่นๆนะครับอย่าให้มันออกไปไหนนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ